วันนี้เราจะไปซื้อทุเรียนกัน ไปเขียวแล้ว
Okay, we are arriving at the durian market. I know you all are excited as I am.
ต้องทำอะไรไหมเข้าได้เลยปะเข้าได้เลยไหมได้เลยเนาะ
Here we go. I
<coughs> ทางไหนอะทุเรียนอะเออก็ไม่สนใจ
ก็ขับรถดูเลยจะเอาขับรถดูไปได้เรื่อย
อืมขับรถดูด้วยนั่นเลยนั่นตลาดตรงไหนตลาดเรียนก็หาที่จอดเอา
ๆวนสามรอบ
อืม
ถูกใจตรงไหนก็จอด มันหมดแล้วนะผลไม้
ส้ม
ตลาดส้ม
ขาดตอนน่ะไม่มี
ส้ม
We may be here before the durian arrived.
ทุเรียนอยู่ข้างหลัง
มาถึงร้านทุเรียน
ขายยก
ไก่ยกเข่ง <laughs> เรากินไม่หมดโลละสองร้อยยี่สิบ
อืม
ตอนนี้เราก็มากินข้าวกันในตลาดนะคะ
วัดวัดใหญ่
ในตลาด
เยอะใหญ่นะ
โคกมะตูม เพราะว่ามาหาทุเรียนกัน
ข้าวตะโก
ในทุเรียนในในนี้คือทุเรียนกิโลละสามร้อยยี่สิบบาท
ไปส่งไอ้พง
อืมไม่ใช่อ่ะต่อต่อ
แพงมาก
ส่งไอ้พงคือจริงๆไม่ไม่คิดว่า
ไปกินข้าวผัดกะเพรากันนะคะ ในตลาด
ส่งไอ้พง
จิมกินข้าวแตน
ลืมไปว่าต้องไปหาหนูทีนี้
เราก็ตามหาทุเรียนจนได้แล้วนะคะ <laughs> ไปตามถึงนู่นเลยนะ ถึงตลาดไทยอะไรไทยเจริญหรืออะไรนะ
ไม่มี
เขาเขามีแต่ว่ามันไม่สุกกินไม่ได้
ไม่มี
แล้วเขาก็ขายเป็นตะเข่ง
ใช่ เราจะกินวันนี้
ที่นี่ก็โลละสองร้อยยี่สิบ
โอ้เดี๋ยวว่าไว้เขาก็จะ
ตรงนี้เขาเรียกตลาดอะไรพี่
กิโลสิบจากกบไม่แดง
อ่ากกไม้แดง ตลาดกกไม้แดงกิโลสิบ มีมีทุเรียนนะจ๊ะ หมอนทอง ตอนนี้ทุเรียนกำลังจะหมดเนาะกำลังกำลังจะหมด
จ้ะ จะหมดรุ่น
เขาบอกกำลังจะหมดแล้ว
กำลังจะหมดรุ่น มันไม่สุกนั่นเลย ก็เลยเริ่มสุก อร่อย
ดีใจนะคะ ได้เจอทุเรียนแล้ว นึกว่าจะไม่ได้กินแล้ววันนี้ <laughs> ก็ปอกปอกใส่แพ็คกลับบ้าน สามลูกหนึ่งพันบาท สี่กิโล สี่กิโลเท่าไหร่สี่กิโลหกเหรอจำไม่ได้แล้วสี่กิโลเท่าไหร่ไม่รู้
สี่โลหก
สี่โลหก อยู่ที่ตลาด กิโลสิบกกไม้แดง วังทองเนาะอันนี้เขตอะไรที่วังทอง
วังทองค่ะ
วังทองพิษณุโลกค่ะ เปลือกบาง
น่าจะใส่แพ็คเดียวไม่หมดทำสองแพ็คเนาะ
จ้าจ้าได้สองแพ็คได้ ลองเอามาชิมสักพูได้ไหมคะ
ดูน้อยๆอันนี้ก็
อืมพูน้อยๆ จะได้รู้ว่าอร่อยไหม
ดูน้อยๆพอ
อืม
How are you seeing?
อืม
Good?
อืม
It's good? อร่อย
อืมอร่อยโอเค
โลห้าสิบอ่ะ
ไปได้อยู่
มังคุดห้าสิบบาท
เข้าไปในโคกประตูเข้าไป
เมื่อกี้
ทุเรียน
ในที่โลก
เมื่อกี้มันติดไฟแดงอยู่รถมาจอดบอกว่าขายส่งไหมขายส่งไหมบอกว่าไม่ส่ง
ทุเรียน ทุเรียน ได้แล้ว
ขับรถมาเจอเราตะโกนถาม
สองแพ็คสองแพ็คสองแพ็ค
เราก็ว่าเอ๊ะเขาตบมือทำไมเรานึกว่าอะไรเราล่วงที่แท้เขาจะถามซื้อทุเรียน
เหลือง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  ตอนนี้เราก็ซื้อทุเรียนกันเรียบร้อยแล้ว <laughs> เราก็ happy กันมากๆที่ได้ทุเรียนมา คนละถุงคนละถุง โชว์ดิพี่สาโชว์ดิ ของพี่บาของพี่บา
อุ้ย
<laughs> นี่ นี่ทุเรียนคนละถุงคนละถุงจ่ายกันไป มีความสุขและกลับบ้าน ตอนนี้เราก็กลับมาที่บ้านแล้วนะคะ เราซื้อทุเรียนมา จากตลาดนะคะ ที่เราไป หาจนเจอนะคะ ก็ นี่นะคะ ทุเรียนที่เราซื้อมาวันนี้ กิโลละสองร้อยยี่สิบนะคะ ทุเรียนกำลังจะหมดรุ่นนะคะ ก็ช่วงนี้แพงค่ะ หายากด้วยไม่มีทุเรียนสุก เราก็ดันด้นไปได้ทุเรียนมา เราจะลองชิมดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง อื้อหือ อร่อยค่ะ หอมหวานมันกลิ่นไม่แรง อืม อร่อยมากเลยสุดยอด ทุเรียนที่เรา ไปซื้อมาวันนี้นะคะ เราไปตามหาทุเรียนตั้งแต่ เอ่อที่ไหนของจังหวัดพิษณุโลก เขามีแต่ว่าเขาขายเป็น ตะกร้าใหญ่ค่ะ ประมาณห้าสิบกิโล กิโลละสองร้อยยี่สิบบาท แล้วก็ยังไม่สุก จะต้องรออีกประมาณ สองสาม วันถึงจะสุกนะคะ เราก็ อยากได้ทุเรียนที่กินวันนี้ได้เลย แล้วก็เราไม่ต้องการจำนวนมากขนาดนั้นนะคะ เขาไม่ขายให้เราก็เลยต้องออกมาซื้อ หาในตลาดเอ่ออำเภอเมืองพิษณุโลกนะคะ แต่ก็ไม่เจอนะคะ จนสุดท้ายมาเจอที่ตลาดกิโลเมตรที่สิบนะคะ กกไม้แดง ตลาดกกไม้แดงค่ะ ก็มีทุเรียนหมอนทองมาวางขายใกล้ๆเซเว่นนะคะ ถ้าขับมาจากวังทองก็คืออยู่ซ้ายมือ ตรงนั้นมีทุเรียนแล้วก็มีผลไม้เป็นตลาดนัดค่ะ แต่เขาจะเริ่มขายตั้งแต่ก่อนเที่ยงนะคะ ถึงเย็นเลยค่ะ ถ้าใครสนใจอยากจะหาทุเรียนทานก็ไปได้นะคะ ที่ตลาดกกไม้แดง วังทองค่ะ ยังมีทุเรียนอยู่ค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่ไก่ก็ต้องขอบคุณนะคะ ที่ติดตามชม ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ไก่ด้วยนะคะ รอติดตามคลิปหน้านะคะ ว่าเราจะพาไป เที่ยวที่ไหนไปทานอะไรนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ